อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ค่ะ ก็นางสาวแพทองธารชินวัตรรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันอาทิตย์ฤกษ์งามยามดีนะคะประเทศไทยได้นายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ไม่ให้ขาดช่วงขาดตอนไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ที่พักทำการเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยค่ะแถวถนนวิภาวดีรังสิตเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเป็น พรรคเพื่อไทยเรียกว่าเป็นที่ทำการใหม่ด้วย
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
อา ค่ะ
เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีฤกษ์งามยามดีค่ะ
อืม
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด เดินทางมาถึงที่ทำการพรรคเพื่อไทยในเวลาที่แจ้งไว้นะคะ แล้วก็ได้อัญเชิญไปยังสถานที่ในการรับสนองพระบรมราชโองการ จากนั้นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็ได้อ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี โดยบอกว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุมาตรา สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุมาตราสี่ อนุมาตรา ห้า และประธานสภาได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่าสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็อาศัยอำนาจตามมาตรา
ค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เก้าในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระพระราชโองการนายวันมูฮัมหมัดนอมะทานะคะประธานสภานั่นเองนะคะต่อมาค่ะเจ้าตัวนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรกล่าวสนองพระบรมราชโองการโดยระบุว่าเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดิฉันนะคะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนับเป็นเกียรติยศและเป็นความภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิต ตนเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วย แล้วก็ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้นทั้งจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความจงรักภักดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนสนองพระราชปณิธานตามพระปฐมบรมราชโองการและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญทุกประการ ขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่ได้มอบความเชื่อมั่นและความไว้วางใจ ให้ได้มีโอกาสทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ที่จะนำพาประเทศไทยเดินหน้า ฝ่าฟันทุกอุปสรรค แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน แก้ไขปัญหาปากท้อง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน สาม ปีที่เหลือตามวาระของรัฐสภา ในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร ซึ่งได้ก้าวมาเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารบอกว่าจะขอทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เปิดพื้นที่ในการรับฟังทุกความคิดเห็น เพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างมั่นคงค่ะ